ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทย ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยโดยเฉพาะตำบลท่าสวรรค์และมีน้ำป่าเข้าท่วมบ้านเรือนและโรงเรียนบ้านท่าสวรรค์ทางโรงเรียนประกาศให้เด็กนักเรียนกลับบ้านหนีน้ำเนื่องจากระดับน้ำเพิ่มขึ้นรวดเร็วซึ่งตัวอาคารเรียนไม้ยกสูงใต้ถุนอาคารน้ำไหลเข้าท่วมสูงประมาณหกสิบเซนติเมตรและยังท่วมบ้านเรือนประชาชนประมาณสิบหลังคาเรือนด้วย ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีสั่งการให้นายอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีประชุมด่วนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนระดมกำลังในการจัดเตรียมตั้งศูนย์จิตอาสาในอำเภอน้ำยืนเพื่อรองรับสถานการณ์หากมีการประทะกันระหว่างทหารไทยและกัมพูชาโดยให้โรงพยาบาลอำเภอน้ำยืนเป็นจุดรับคนเจ็บฉุกเฉินตั้งจุดอำนวยการเคลื่อนย้ายประชาชนและการจัดเตรียมสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคและบริโภคซึ่งในพื้นที่ที่มีความร่วมมือจากภาคเอกชนก็เข้ามาสนับสนุนจำนวนมากโดยพื้นที่การประทะเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการประกาศอพยพหนีภัยที่เกิดขึ้นเตรียมกำลังในการอำนวยความสะดวกตามเส้นทางบนพื้นที่เสี่ยงอันตรายและดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนทั่วทุกแห่งสำหรับตำบลโดมประดิษฐ์ประสานเจ้าหน้าที่ทหารเตรียมพร้อมสถานที่จุดหมู่บ้านต่างๆให้เป็นระบบเร่งทำความเข้าใจให้พี่น้องใน ยี่สิบเอ็ด หมู่บ้านจัดหาสถานที่อำนวยความสะดวกต่อไป มาต่อกันที่จังหวัดสุรินทร์พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมด้วยพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองและคณะเดินทางมาถึงหน่วยประสานงานชายแดนประจำพื้นที่สองสำนักงานประสานงานชายแดนไทยกัมพูชาช่องจอมเพื่อพบกับพลเอกเมาโซพันธ์ผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชาพร้อมคณะรวมสิบแปดคนพูดคุยแก้ไขปัญหาภายหลังเกิดทหารไทยกัมพูชาประทะกันที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีใช้เวลาในการเจรจาประมาณครึ่งชั่วโมงเบื้องต้นผลหารือได้ข้อยุติสามข้อคือหนึ่งให้ทั้งสองฝ่ายแก้ไขปัญหาครั้งนี้ผ่านคณะกรรมการเขตแดนร่วมซึ่งจะจัดขึ้นภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ สอง ให้ทั้งสองฝ่ายอยู่ในจุดที่เหมาะสมหรือถอนกำลังออกจากจุดประทะอย่างน้อยสองร้อยเมตรเพื่อลดการเผชิญหน้าและสามให้รักษาความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองประเทศไว้ ผู้ถูกทำร้ายโพสต์ขอความช่วยเหลือว่าตั้งแต่วันเกิดเหตุวันที่ทำแผลเสร็จออกจากโรงพยาบาลไม่มีญาติของฝ่ายผู้ก่อเหตุมาถามข่าวคราวอะไรเลยวันนี้ไปให้การเพิ่มเติมที่โรงพักผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านก็ให้ยอมความเพราะเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันงงนะทำไมถึงพูดแบบนี้ทั้งๆที่ผมก็ยืนอยู่เฉยๆแต่ทำไมถึงใช้มีดวิ่งมาฟันผมตอนฟันไม่ดูหน้าดูหลังหน่อยหรือว่าเป็นคนบ้านเดียวกันพอมาตอนนี้บอกย่อมๆกันไปเถอะคนบ้านเดียวกันมันคืออะไรผมต้องมาเสียการเสียงานขอความยุติธรรมให้ผมด้วยในขณะพ่อของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก็ออกมายอมรับว่าไม่สบายใจเนื่องจากผู้ก่อเหตุเป็นกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านติดกันไม่อยากจะให้เกิดความบาดหมางและเกิดปัญหาบานปลายพร้อมที่จะเจรจาขอให้ดูแลค่าเสียหายในเรื่องของบาดเจ็บแต่กลุ่มผู้ก่อเหตุยังไม่มีใครมาพูดคุยและเจรจาด้วยเลย กรณีชาวบ้านบ้านโพคำหมู่แปดจังหวัดอุดรธานีร้องเรียนพฤติกรรมของผู้ใหญ่บ้านที่อมเงินกฐินของวัดเกือบ สามแสน บาทและทำเรื่องผิดศีลธรรมเอาเมียชาวบ้านไปเป็นเมียอีกคนจนสามีของหญิงดังกล่าวทุกข์ใจแทบจะอกแตกตายกลายเป็นบ้าอยู่พักหนึ่งล่าสุดปลัดอาวุโสและปลัดอำเภอรับทราบปัญหาเรียกผู้ใหญ่บ้านมาพูดคุยด้วยหลังจากนั้นชาวบ้านก็มีเฮลั่นศาลากลางหมู่บ้านโดยผู้ใหญ่บ้านยินดีที่จะลาออกเพื่อความสบายใจของชาวบ้านตอนนี้ก็ได้ยื่นหนังสือลาออกจากนายอำเภอพิบูลรักษ์ทางนายอำเภอก็ได้เซ็นอนุมัติเรียบร้อยแล้วมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนนี้และจะมีการเลือกตั้งใหม่ในวันที่สามสิบมิถุนายนท่ามกลางความดีใจของชาวบ้านปรบมือและเฮกันลั่น เจ้าของหมูดีใจเชื่อว่าลูกหมูให้โชคหลังจากแม่หมูออกลูกมาสิบสองตัวหนึ่งในนั้นมีสองเพศทั้งตัวเมียและตัวผู้ยอมรับตอนออกมาไม่รู้มารู้ตอนปศุสัตว์มาฉีดยาเผยเลี้ยงหมูเป็นอาชีพเสริมมานานกว่าสามสิบปีไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนโดยผู้สื่อข่าวตรวจสอบพบเป็นลูกหมูอายุได้ห้าวันหนึ่งในสิบสองตัวที่มีความผิดปกติคือมีอวัยวะเพศผู้และเพศเมียอยู่ในตัวเดียวกันเชื่อว่ามาให้โชคมากกว่าหลังจากนี้จะเลี้ยงไว้ดูว่าตอนโตจะมีลักษณะแบบไหนเพื่อเป็นประสบการณ์ ว่าที่ร้อยตรีขันชัยทันที่มารองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเปิดตัวแผนปฏิบัติการด้านความพัฒนาความปลอดภัยด้านอัคคีภัยในระดับพื้นที่ประจำจังหวัดยโสธร พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อสร้างการรับรู้และถ่ายทอดแผนปฏิบัติการให้แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนภาควิชาการภาคประชาสังคมในจังหวัดยโสธรและเพื่อขับเคลื่อนในการพัฒนาความปลอดภัยด้านอัคคีภัยหลังกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจัดทำแผนปฏิบัติการด้านพัฒนาความปลอดภัยด้านอัคคีภัยแห่งชาติและมีการจัดทำเป็นคู่มือเพื่อเป็นกรอบในการจัดทำแผนให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันสอดคล้องกับแผนระดับชาติซึ่งจังหวัดยโสธรก็มีการบูรณาการความร่วมมือหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน สมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดนครราชสีมาพร้อมภาคีเครือข่ายสื่อมวลชนแถลงข่าวจัดงานพิธีมอบรางวัลเทพนารายณ์นาคราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันอังคารที่ แปด กรกฎาคม ณ ห้องโคราชฮอหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราช โดยนายณัฐพงษ์อรชรนายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดนครราชสีมากล่าวว่าคณะกรรมการสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดนครราชสีมาและภาคีเครือข่ายตระหนักถึงคุณค่าแห่งการทำความดีจึงเกิดแนวความคิดในการจัดงานประกาศเกียรติคุณยกย่องส่งเสริมบุคคลต้นแบบบุคคลที่เป็นที่ยอมรับของสังคมเข้ารับรางวัลนี้ซึ่งจัดครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบเอ็ด โดยปีนี้จะมีการนิมนต์ครูบาอริยชาติอริยจิตโตเจ้าอาวาสวัดแสงแก้วโพธิญาณอำเภอแม่สลวยและที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายเป็นองค์ประธานในพิธีและก็ได้รับเกียรติจากนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลโดยมีบุคคลที่มีชื่อเสียงบุคคลที่ทำคุณประโยชน์และบุคคลที่เป็นคนดีเป็นแบบอย่างแก่สังคมเข้ารับรางวัลครั้งนี้กว่า สองร้อย คนไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศอักษรวิทย์